6:46 น.เดี๋ยวมาไล่รายละเอียดเพราะผมจะปิดท้าย วงจรปิดร้านขายขนมจีนแม่นกที่บางคูวัดปทุมธานี กระบะคันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนแล้ว5ชีวิตเนี่ยรอดหวุดหวิดมีเด็กเล็กๆด้วยนะไม่ใช่อันนี้สิ
อีกอันนึงค่ะ
รถกระบะ
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งขับ
นี่อันนี้ค่ะ
นี่ผมดูยาวเลย คือร้านขนมจีนมีเด็กเล็กเห็นไหม
ใช่อยู่ในรถเข็นนะคะ
5 คนนะ
ทุกคนก็กำลังช่วยกันเตรียมของในร้านนะคะ คุณผู้ชมดูจังหวะนี้ โอ้ โชคดีไม่มีใครเป็นอะไร
เหตุการณ์นี้บ่าย 3:40 น.
ค่ะ
14 กันยายน มีผู้ใหญ่4เด็ก1เด็กเล็กด้วยอยู่ในรถเข็น เคราะห์ดีจริงๆคุณนุ่นเจ้าของร้านให้ข้อมูลว่าตอนนั้นออกมาเตรียมข้าวของเพื่อจะไปขายที่ตลาดได้ยินเสียงเครื่องยนต์อย่างที่เราเห็นพร้อมกันเนี่ย
แล้วมันก็พุ่งชนกำแพงร้านทะลุเข้ามาค่ะโชคดีมันไปติดฐานกำแพงของร้านนะคะเลยไม่ได้พุ่งต่อ
คนขับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนอนมีอาการมึนเมา
ยอมรับว่ากินเหล้ากับเพื่อนมากินตั้งแต่เช้ายันเย็นค่ะกำลังจะขับรถกลับบ้านแต่เกิดหลับกลางอากาศ
หลังเกิดเหตุยังไง
ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยเรียกประกันมาเพื่อให้รับผิดชอบก็ไม่ได้มีการแจ้งความ
แต่ก็เพิ่งคิดได้ว่าเดี๋ยวประกันจะไม่จ่ายไหม หรืออาจจะไม่ได้เงิน
ไอ้เมาแล้วขับเนี่ย
ก็ต้องเจรจาแล้วต้องแจ้งความคือเรื่องนี้ต้องแจ้งความ
ค่ะ
เพราะมันเป็นกรณีเรื่องแอลกอฮอล์ด้วย
ค่ะ
โอ้โห ดูคลิปอย่างนี้ปิดท้ายเรากำลังทำมาหากินทำไร เด็กเล็กๆนี่มัน เสี้ยวชีวิตจริงๆแล้วช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครู่เดียวครับ